ติ๊ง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 อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจอกันอีกแล้วที่ตึกมาดามตูน
ตึกมาดามตูนค่ะ
วันนี้น้องแตงกวาวันนี้เรามีแบรนด์ของคิซ่าวันนี้เปิดตัวด้วย
คิซ่าค่ะใช่พี่ยุ้ย มะเขือเทศดำค่ะพี่ยุ้ยสารสกัด่จากเกาหลีเลยค่ะ
นี เราแนะนำตัวแรกเลยน้องแตงกวาคือ
ได้ค่ะพี่ยุ้ยตัวนี้
นี่เลยค่ะ ตัวนี้คือ
ลดสิว ลดรอยดำ ลดรอยสิวค่ะพี่ยุ้ย
ใช่เป็นมอยเจอไรเซอร์ด้วยนะน้องแตงกวาใครที่มีผิวหน้าแห้ง
ใช่ค่ะ
ผิวหน้าหมองคล้ำแห้งกร้าน คุณลูกค้าใช้ตัวนี้รับรองว่าหน้านุ่
หน้าฉ่ำหน้าวาวเลยใช่ไหม่คะ
มใช
คนที่เป็นสิวไม่ต้องกลัวเลยค่ะ
หน้า
ตัวนี้ใช้แค่ครั้งเดียวหรือคืนเดียวเห็นผลแน่นอนค่ะว่าสิวจะยุบลงค่ะพี่ยุ้ย
ใช่ แล้วหน้านิ่มขึ้นด้วยเพราะว่ามีว่านหางจระเข้อยู่ในนี้ด้ว่ยอ่า
ใช่ค่ะ จระเข้ใช ไม่ต้องกลัวเลยว่าน่าจะแห้งกร้านใช่ไหมคะพี่ยุ้ย
ใช่อ่าแนะนำตัวต่อไปเป็นตัว Sleeping Mask คุณลูกค้าขาตัวนี้
ใช่
Sleeping Mask ตัวนี้คือไว้ทากลางคืนจะดีที่สุดเพราะว่าช่วยให้หน้าชุ่มชื้นลดรอยเหี่ยวย่นคุณลูกค้าขา
ใช่ ใช่ค่ะ ทากลางคืนพี่ยุ้ยขาตื่นมาหน้าฉ่ำหน้าเด้งแน่นอนค่ะตัวนี้
ใช่ค่ะตัวนี้ช่วยลดความมันด้วยน้องแตงกวา
โอ
ใคร้ที่หน้ามันนี่ใช้ตัวนี้เลยคุณลูกค้าช่วย drop ความมันไป
อืม
ได้แบบดีเลยอะใช
ดีขึ้นใช่ไหม
่
ถ้าอย่างนั้นเวลาเราแต่งหน้าเครื่องสำอางคงจะติดทนขึ้นใช่ไหมคะพี่ยุ้ยตัวนี้
ใช่ใช่ใช่เลยค่ะ แล้วบำรุงได้ดีล้ำลึกถึงหน้าเซลล์ผิวข้างในใช
สิว ใช่ค่ะพี่ยุ้ยตัวนี้
่อ่า
อ่าไปตัวใช่ค่ะ
มะเขือเทศดำเหมือนกันอะ
ต่อเลย
อ้าวตัวนี้ใครที่ออกแดดทำงานกลางแจ้งคุณลูกค้าขาตัว
ใช่ค่ะอยากปกปิด
ใช
รอยสิ่วรอยกระตัวนี้เลยค่ะ
แถมมีกันแดดด้วยนะน้องแตงกวานี่
ใช่เอสพี เอฟ ถึง ห้าสิบ บวกบวกบวกเลยค่ะพี่ยุ้ย
นี่ ใครที่ทำงานกลางแจ้งวันนี้นี่แนะนำตัวนี้
ใช่ค่ะ
บี บี ครีมตัวนี้เลยนะคะที่ทำจากมะเขือเทศดำนี่บำรุงไปด้วยกันแดดไปด้วยน้องแตงกวานี่
ใช่ค่ะ ใช่คุ้มโคตรคุ้มพี่ยุ้ย Two in one กันไปเลยค่ะปกปิดแถม่
นี
กันแดดอีกด้วยค่ะ
ใช่ใช่แล้วนะคะ วันนี้ใครอยากหน้าเนียนหน้าใสวันนี้ลองใช้ บี บี ของ Kissa ลองเปิดใจดูนะคะอ่าตัวต่อไป
ใช่ อ่าตัวต่อไปเลย
น้องแตงกวาเคยไหมไปซื้อที่ลอกสิวเซียนแล้วมัน
บ่อยมากพี่ยุ้ยบ่อยมาก
ลอกไม่ได้
ลอกได้แต่ว่าขาดพี่ยุ้ย
ลอกแล้วขาด เออใช่อะวันนี้เรามีน้องใหม่ของ Kissa ที่ทำจากมะเขือเทศดำเหมือนกันน้องแตงกวา
ใช่
ตัวนี้ลอกถึงถึงตอถึงโคนนี่ใช่
คิ ถึงโคนเลยใช่ไหมพี่ยุ้ยโอ
หลุ้ดออกมาเป็นแผงๆเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะใช้ตัวนี้รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนี่
ทาเป็นจุดหรือทาทั้งหน้าก็ได้ใช่ไหมคะตัวนี้
ใช่ ตัวนี้มี charcoal ด้วยทำให้ให้เย็นน้องแตงกวาใช่นี่
เย็นลงอืม
ลดอาการที่แสบร้อนคุณลูกค้าค่ะอาการแสบร้อนจะกลายเป็นเย็นแทนนี่
ใช่ค่ะ
ลองใช้ตัวนี้ลองเปิดใจดูนะคะ วันนี้
ใช่ค่ะพี่ยุ้ยน้องจะบอกให้นะ
อ่า
ว่าทำไมสารสกัดเหล่านี้ถึงทำจากมะเขือเทศดำเพราะว่ามะเขือเทศดำหนึ่งผลเท่ากับมะเขือเทศสีแดงถึงสามผลเลยนะคะพี่ยุ้ยผลิตภัณฑ์เหล่านี้จึงได้มาตรฐานเยี่ยมเยี่ยมเลยค่ะพี่ยุ้ย
ค่ะ นี่โอ้โห วันนี้ลองเปิดใจใช้แบรนด์ของคิซ่าดูนะคะอ่ะ
คิซ่าค่ะซื้อไปใช้ก็สวยค่ะพี่ยุ้ยซื้อไปขายก็รวยที่ตึกมาดามตูนเลยนะคะพี่ยุ้ยคะสินค้าพวกนี้ราคาเท่าไหร่คะแบบซองราคาเท่าไหร่เอ่ย
อ่ะ อับตูน ขอ ฮะ โอ้ วันนี้ บอกไว้เลยราคาแบบโดนใจแม่ค้าตุบตับตุบตับตุบตับเออ
โอ้โห จุกๆกันเลยใช่ไหมคะพี่ยุ้ย
เอาแบบซองวันนี้ราคาให้
สามสิบเก้าบาทค่ะ
ยังไม่พอน้องแตงกวายัง
โอ้โห
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งในราคา
ว้าว
สามสิบเก้า บาทคุณลูกค้าคะใช
ถูกมากเลยค่ะพี่ยุ้ย ซื้อห่นึ่งแถมหนึ่ง แถมราคา สามสิบเก้าบาทเองค่ะ
ใช่ทุกตัวเลยนะคะที่ตั้งอยู่ อ้าวแบบกล่องในราคา
สองร้อยสามสิบสี่บาทค่ะ
ทุกกล่องเลยนะคะ สองร้อยสามสิบสี่
ใช่ค่ะ
บาท ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งคุณลูกค้าคะหนึ่งกล่องมีหกซองคุณลูกค้านี่
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ใช่ค่ะ
ใช้กันไปยาวๆ ใช้กันไปเดือนๆคุณลูกค้าคะนี
ใช่ มี่ญาติมีเพื่อนมีน้องมีพี่มาหารกันค่ะพี่ยุ้ยเพราะว่าสินค้ามันถูกแล้ว
ใช่ราคา
หารอีกถูกลงไปอีกค่ะพี่ยุ้ย
ใช่อาวันนี้เปิดใจแบรนด์ของ Kissa ดูแล้วคุณจะหลงรักแล้วกลับมาซื้อใหม่อีกแน่นอน
ใช่ค่ะ ใช่ เพราะอะไรคะพี่ยุ้ย ซื้อไปใช้ก็สวย ซื้อไปขายก็รวยที่ตึกมาดามตูนเลยนะคะ สวยครบจบ่ที่นี่เลยค่ะ
ใช วันนี้มีขายแล้วที่ตึกมาดามตูน inbox กันเข้ามานะคะอ่า
มาดามตูน ใช่หรือคนไหนสนใจหรืออยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมสามารถส่งคำถามลงใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ
เดี๋ยวเราจะมีเบอร์เราจะมีเบอร์ใต้คลิปให้นะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ add กันมาที่ตึกมาดามตูน วันนี้ใครอยากได้สินค้าน้องใหม่รับไปใช้ วันนี้ add กันมานะคะวันนี้เราสองคนลาไปก่อน
ใช่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
ติ๊ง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 